สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมการเลี่ยมเสือหน้าตรงองค์นี้นะครับ เสือหน้าตรงองค์นี้นะครับ ผมใช้แกน3มิลนะครับ แล้วก็เป็นการแต่งเขี้ยวเกาะที่ฐานเสือนะครับ เป็นวิธีการเข้าแกนเย็นนะครับ ไม่ต้องลนไฟนะครับ เราก็จะแต่งเสือนะครับให้อยู่ตรงกลางแกนนะครับ เราไปกดฝานะครับบล็อกอันนี้นะครับใช้3มิลนะครับ ตัวผู้ตัวเมีย3มิลเท่ากันนะครับ ฝาที่กดออกมานะครับ ก็จะเป็นตัวช่วยนะครับ อุ้มฐานเสือนะครับ ไม่ให้เสือดิ้นนะครับ จะประกบด้านหลังก่อนนะครับ ฝาแรกนะครับ เราจะเดินน้ำยาได้เต็มง่ายนะครับ แล้วก็น้ำยาจะไม่เดือดนะครับ สาเหตุที่น้ำยาไม่เดือดก็คือนะครับ น้ำยานะครับยังมีการถ่ายเทไปได้สะดวกนะครับ เพราะว่าอีกฝาหนึ่งยังไม่ได้ประกบอัดเข้ามานั่นเองนะครับ ถ้าเราเดินน้ำยาอีกฝาหนึ่งนะครับ แน่นอนครับน้ำยาจะเดือดทุกครั้งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเดินน้ำยาแบบ2ใบมีดนะครับ ก็จะเป็นการ หนีบกิ๊บนะครับ ให้สุดขอบฝานะครับ เพื่อไล่ฟองอากาศนะครับ จากด้านใน ให้ออกด้านนอกนะครับ เพราะว่า แรงนะครับของกิ๊บนะครับ จะอยู่ตรงบริเวณปลายของกิ๊บนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นการ ใช้น้ำยายี่ห้อเมดนะครับ แล้วก็เข็มเบอร์ 18 นะครับ ใบมีดนะครับจะมีความหนาความบางต่างกันนะครับ อันนี้ผมใช้ใบมีดนะครับ 0.3 และ 0.5 นะครับ 0.3 ผมจะเสียบ ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วก็ 0.5 ผมจะเสียบไว้ด้านบนนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะมาบอกนะครับว่าทำไมถึงใช้แบบนี้นะครับ เพราะว่า น้ำยานะครับจะวิ่งนะครับ เข้าไปหาที่แคบก่อนเสมอนะครับ ก็คือเราจะเติมน้ำยาให้ตกลงไปด้านล่างก่อน แล้วก็ใช้ใบมีดที่มีความบางกว่า ด้านบนใช้หนากว่า ก็คือเราจะให้น้ำยาวิ่งไปหาด้านบนได้ช้ากว่านั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ ถ้าเราอยากดันฝาตรงฐานให้โค้งๆ แล้วก็แต่งแบบเมื่อกี้นะครับ แต่องค์นี้ไม่ได้ใช้นะครับ ด้านหน้าขององค์นี้นะครับ ผมจะใช้เศษอะคริลิกนะครับนำไปหนุนกับบล็อกตัวผู้นะครับบล็อกตัวผู้3มิลนะครับ ใช้เศษอะคริลิก4มิลนะครับ ไปหนุนนะครับ เพราะว่านะครับฐานยื่นออกมาสูงนะครับ แล้วก็หน้ายื่นออกมาสูงนะครับ เลยต้องหนุนเยอะนะครับ อันนี้นะครับใบมีดด้านล่างบางกว่า ด้านบนหนากว่านะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับ น้ำยาที่เติมไปสลับฝั่งนะครับ จะวิ่ง ขึ้นไปหาด้านบนได้ช้านั่นเองนะครับ เพราะว่าน้ำยาจะวิ่งตกลงไปหาที่แคบก่อนเสมอ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเดินน้ำยา เหมือนกับฝาแรกที่เราเดินเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการปล่อยน้ำยาไปเรื่อยๆนะครับ สลับซ้ายสลับขวานะครับ ผมลงคลิปการเดินน้ำยาไว้บ่อยมากๆนะครับ อันนี้ ก็เป็นแนวทางนะครับให้กับช่างเลี่ยมมือใหม่นะครับ เอาไว้ดูหลายๆ แนวทางนะครับ หลายๆชิ้นงานนะครับ ก็สามารถใช้การเดินน้ำยาแบบ2ใบมีดแบบที่ผมทำลงแบบนี้นะครับ ได้หลายรูปแบบ มากๆเลยนะครับ ของการเลี่ยมนะครับ ก็จะเป็นการเดินน้ำยาแบบง่ายมากๆนะครับ วิธีนี้นะครับเห็นไหมครับ เติมน้ำยาฝาที่2เข้าไปน้ำยาก็จะเดือดด้านบนนะครับ สาเหตุที่ผม ไล่นะครับให้ไปจบด้านบน เพราะว่า ด้านบนนะครับจะเป็นจุดที่เล็กนะครับ เราจะงัดจบได้ง่ายกว่านะครับ แล้วก็เป็นการคุมน้ำยา ให้ไปเดือดด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะไปงัดกันที่ด้านบนทีเดียวนะครับ เพราะว่าผมจะใช้ เหล็กที่ผมเดินน้ำยานี้นะครับ สามารถงัดได้นะครับ เพราะว่าเป็น เข็มเบอร์ 18 นะครับ จะมีความแข็งแรงนะครับ อันนี้นะครับเราจะงัดนะครับให้ไปถึงฟอง ที่เข้าไม่เต็มขอบฝานะครับ แล้วเราค่อยปล่อยน้ำยานะครับ แล้วก็งัดนิดนึงนะครับ แล้วก็บีบไล่ฟองนะครับ ก็จะเป็นวิธี การแบบง่ายๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ งัดนะครับให้ไปถึงฟองนะครับ แล้วก็ ค่อยเสียบนะครับ โอเคนะครับ ขอฝากไว้เป็นแนวทางให้กับช่างเลี่ยมพระมือใหม่นะครับ ทุกๆท่านด้วยครับ ขอฝาก ไว้เป็นกำลังใจนะครับ โอเคครับ ขอฝากผลงานนะครับ แล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ